ขอถามก่อนเลยว่าทำไมตอนนั้นนะคะถึงตัดสินใจว่าเอ้ยเรามาไลฟ์พูดเรื่องธรรมะกันดีกว่า
จริงๆพูดมานานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งพูด <laughs> เพียงแต่ว่าธรรมะในแบบเดิมมันไม่เข้าถึงกลุ่มคนวัยรุ่นหรือคนเจนใหม่ที่เขาอยากจะสนใจศาสนามันก็ได้กับคนกลุ่มหนึ่งคนฟังบ้างไม่ฟังบ้างแต่ถามว่าพูดธรรมะนานหรือยังนานแล้วเพียงแต่รูปแบบมันไม่ใช่แบบนี้
ทำไมถึงมาเปลี่ยนเป็นรูปแบบนี้อะคะ
เราปกติเราเป็นคนชอบอะไรที่มันแบบ มันทันสมัยอยู่แล้วนะหมายถึงว่าตัวเองเป็นคนชอบอินเทรนด์อะไรที่มันเป็นกระแสเป็นอะไรเราก็จะชอบเอ๊ะทำไมเขาถึงติดตามเรื่องนี้กันพูดถึงเรื่องนี้กันแล้วบังเอิญมันก็มีเทรนต่อเทรนเรื่องหญิงลีนะพี่หญิงลีมากรุงเทพหัวลำโพงแตกอะไรคนไปแห่รับเหมือนกับเป็นดาราเกาหลี <laughs> อะไรประมาณเนี้ยทำไมคนชอบคนนี้หรือไม่ ไปดูอะไรมีไลฟ์สดหนีบผมอะไรกันก็ทำให้เราไปเข้าไปสู่โลกของวัยรุ่นโลกของคนที่เขาไป มีศัพท์มีแสงของเขาเช่นกลุ่ม LGBT อะไรที่เขาใช้ศัพท์กันก็ทำให้เราติดด้วยพอเราดูแล้วเราก็รู้จากศัพท์ของเขา แต่พอรู้ความหมายเนี่ยเราฮาก่อนเอ้ยแกงคืออ๋อแกงคือแกงคืออำคืออะไรอันนี้ก็ว่าไปแต่พอเราอ่านแล้วเรารู้สึกเอ้ยขนาดเราได้ยินเองเรายังขำแล้วถ้าเราเอาศัพท์พวกนี้มาใช้บ้างล่ะ มันก็น่าจะขำเหมือนกันนะก็เลยเริ่มที่จะเอา ศัพท์เอาแสงพวกนี้มาใช้บ้าง มาลองปรับเข้ากับมุมธรรมะดูกับศาสนาดูปรากฏอุ้ย คนสนใจวัยรุ่นชอบมันถูกใจพระอาจารย์รู้จักศัพท์พวกนี้ด้วยเหรอเนี่ยหนูนึกว่ามีแต่หนูหมู่เพื่อนหนูอะไรเงี้ยพศ อะไรอะไรทุกวันนี้ไม่มีใครเรียกอาตมาว่าพระสงฆ์นะไม่มีใครเรียกพระมหาไพรวัลย์แล้วมีแต่พศไพรวัลย์เอ้าพออยากเป็นพศก็เป็นแต่ขอให้คนวัยรุ่นชอบเราพูดถึงเราในทางที่ พอเราพูดถึงเราแล้วเขามีเสียงหัวเราะเขามีความสุขเขาได้ธรรมะอะไรอย่างเงี้ยแต่มาว่ามันคุ้มค่า
อยากให้ พระมหาไพรวัลย์ช่วยสอนศัพท์หน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้มีคำว่าอะไรบ้างที่ในไลฟ์ต้องพูดเลย
โอ้เยอะมาสภาพ <laughs> ขอโทษพูดเองขำเองคือถ้าเวลาพูดสภาพเนี่ยคนบางคนบอกติดช่วยเอาคำว่าสภาพออกจากหัวหน่อย <laughs> ออกเอาออกไม่ได้แล้วนะหลวงพี่เนี่ยติดจากหลวงพี่หลวงพี่พูดอะไรเงี้ยสภาพมันก็จะลักษณะว่า ไม่ใช่มั้งแบบนี้เหรออะไรเหรออย่างเงี้ยเหรอเป็นคำสร้อยคำท้ายไปเวลาเราพูดอะไรแบบ เราไม่เห็นด้วยแบบสภาพ <laughs> เท่ากับอะไรเงี้ยที่พูดบ่อยเท่ากับ เหมือนเราบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาไลฟ์นะรอเตรียมรอ3 ทุ่มตรงไอ้พวกคอมเมนต์เลย3 ทุ่มตรงเท่ากับ3 ทุ่มตรงกระเทยหรือ3 ทุ่มตรงสากลอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะแซวอะไรแบบนี้
อยากเข้าสู่เรื่องแบบเสรีภาพการแสดงออกอย่างที่ผ่านมาก็เป็นประเด็นมากว่าที่มีพระไปเข้าร่วมการชุมนุมแล้วก็โดน
อืม ใช่ใช่ เนี่ยก็อย่างนี้นะ The Matter นะ ก็จะต้องฉีกไปอย่างนี้อยู่เรื่อยอ่ะเชิญนะว่ามาคำถาม
นั่นแหละค่ะก็ ในที่ชุมนุมก็มีพระเณรที่เข้าไปชุมนุมแสดงออกแล้วก็โดนตำหนิต่างๆอย่างอันนี้ที่พระมหาไพรวัลย์
ใช่ใช่
2 พ.ศ.เองก็ไลฟ์แล้วก็โดนเรื่องมองว่าแบบเอ้ยพระไม่ควรแสดงออกอย่างนี้มองเรื่องเสรีภาพการแสดง
ก็มี นักวิชาการเนี่ยอาจารย์จุฬาบางท่านก็ออกมาพูดว่าเนี่ยมันเป็นการละเมิด การที่เชิญไปอย่างเงี้ยคือไม่ได้คือขอความร่วมมือได้แต่ว่าใช้คำว่าเชิญไปอะไรไปมันก็จะดูนั่นนะแต่เขาก็พูดดีนะวันนี้ไปกรรมาธิการมาก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆไม่ได้มีอะไรขอความร่วมมือว่ามันเกิดกระแสอย่างนี้แล้วก็เขาก็ได้รับการร้องเรียนมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลึกๆแล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็คือการพยายามจะ ถ้าพูดถึงว่าในสังคมที่มันนี่จริงๆอ่ะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องเบสิกมากเลย พระจะหัวเราะก็ตามพระจะอะไรเนี่ยมันคือเสรีภาพเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ ผิดกฎหมายหรือเปล่าหัวเราะไม่ได้เหรอกฎหมายประเทศนี้ ฮะมาตราไหน ห้ามพลเมืองในประเทศฉีกยิ้มหัวเราะก็ว่าไปแต่มันก็ไม่มีอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเชิญก็ไปยินดี มันคือเสรีภาพควรจะมีได้เพราะว่าวันนี้ที่ไปกรรมาธิการบางท่านก็พูดเองว่าพระมีสองสถานะก็คือเป็นนักบวชด้วยเป็นพลเมืองด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าบางท่านไปใช้สิทธิในฐานะความเป็นพลเมืองก็ทำให้ท่านอยู่ไม่ได้อะไรไม่ได้ถูก เบียดเบียนรังแกนี่เราก็เห็นใจท่าน
อย่างพอมีกระแสออกมามีคำนึงค่ะที่ถูกพูดถึงคำว่าไม่สำรวม
แต่ว่าขอบเขตของคันไม่สำรวมมันไม่เหมือนกันหรอกเอาคุณเอาอะไรมาเป็นมาตรฐานว่าไม่สำรวมอ่ะ จะมายกตัวอย่างหลวงพ่อคูณน่ะหลวงพ่อคูณนั่งกระโยงก็ไม่คุ้นตาคนไทยถ้าอาตมาไปนั่งแบบหลวงพ่อคูณคิดว่าจะมีคนว่าอาตมานั่งสำรวมหรือไม่สำรวม ก็ไม่สำรวมใช่ไหมเหมือนพระยืนเทศแต่ก่อนพระยืนเทศไม่ได้แต่พระบางรูปเลือกที่จะยืนเทศแบบยุคก่อนยุคหลวงปู่ปัญญานันทะอาจารย์พุทธทาสแต่ก่อนยืนไม่ได้ยืนเป็นอาบัตินะฮะยืนเทศ อย่างเงี้ยแล้วก็พอท่านยืนแต่คนฟังเยอะขึ้นก็ท่านก็ต้องข้ามเรื่องความสำรวม มานิดนึงมันพูดยากมากเลย คือถามก่อนว่าจริงจังอะไรกับเรื่องสำรวมไม่สำรวม อะไรก่อน หัวเราะแล้วมันทำให้ศาสนาล่มสลายกันถึงขนาดนั้นเหรอเดี๋ยวเสียงหัวเราะมันทำให้ศาสนาล่มสลายเหรอ มันก็มาว่ามันก็ไม่ใช่มั้ง
ทีนี้พอมันมีการมองอย่างเงี้ยค่ะเรื่องความเหมาะสมความสำรวมพระอาจารย์มองว่ากลายเป็นว่ารัฐไทยเขาจัด บทบาทของพระแบบไหน
เขาไม่ได้จัดเราก็ตามแล้วแต่เขาอะ เขาไม่เคยจัดอะไรอยู่แล้ว ก็แล้วแต่ว่าอาจจะมีจริงๆเขาจะซีเรียสกับเรื่องอื่นด้วยซ้ำแต่ว่าเขาหาเรื่องว่าไปนะเอาเรื่องนี้แล้วกันมึงหัวเราะมาก มึงกูจัดการมึงหัวเราะเยอะอะไรประมาณนี้
ที่ผ่านมาก็มีคนเอาไปเปรียบเทียบกับพระในหลายประเทศอย่างประเทศญี่ปุ่นนะคะที่เห็นกันโอ้พระเป็นดีเจพระแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ มันก็ไม่ได้หรอกจริงๆมันก็เปรียบกันไม่ได้นะเพราะคนละนิกายกันของเราเราคงความเป็นเถรวาทซึ่ง หรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ว่าโดยแบบแผนเราถือว่าเราเป็นเถรวาทเถรวาทเขาจะมีธรรมเนียมของเขาแต่อย่าไปถึงกับเล่นอาตมาก็คงไม่ถึงกับไปเป็นดีเจหรอก <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นจะไปโอ้มาไปวันไปเป็นดีเจไปเราก็รู้อยู่ว่าอะไรที่เรายังอยู่ในสมณเพศแต่ว่าการหัวเราะเนี่ยบางทีมันเป็นนิสัยเราเราเป็นคนหัวเราะง่ายเราเป็นคนเส้นตื้นก็คนเส้นตื้นให้ทำไงถามก่อน ก็คนมันเส้นตื้นน่ะผมก็ต้องหลุดหัวเราะบ้างอะไรบ้าง อาจารย์จตุรงค์พูดดีมากว่าถ้าไม่นับถือเขาในฐานะของความเป็นภิกษุ ก็นับถือเขาในฐานะของความเป็นมนุษย์คนหนึ่งเถอะไม่ต้องนับถือหรอกแต่ว่าเคารพสิทธิของเขาในความเป็นมนุษย์คนหนึ่งเถอะถ้าตราบใดอาตมาหัวเราะและไม่ได้ทำให้อาตมาปาราชิกอะ ซีเรียสอะไรกันนะมันเป็นปัญหาระดับประเทศไปแล้วแค่พระหัวเราะเนี่ย มันไม่มีเรื่องสิมันเรื่องไม่มีงานทำกันเหรอฮะถามก่อน ไม่มีอะไรไม่มีงานทำว่างงานกันหรือว่าอะไร
แปลกใจไหมคะที่การหัวเราะในไลฟ์เรามันเป็นเรื่องขนาดนี้
แปลกใจมากคือเอาอะไรก่อน สภาพ หัวเราะก็ไปอ้าวหัวเราะมากไปไม่สำรวมเอาไม่ว่าแต่ว่าดีใจว่าถ้าเขายังบอกว่าเราไม่เหมาะสมก็แสดงว่าเขาก็ยังชอบเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ายังติติงอย่าตำหนิเอาถ้าถือแบบผู้เจ้าเอาคนตำหนิติติงก็คือคนชี้ขุมทรัพย์ก็ขอให้มันเป็นขุมทรัพย์จริงๆก็แล้วกันไม่ใช่มีอะไรซ่อนเร้นอย่างอื่นเราก็พร้อมปรับให้เหมือนจะพระอาจารย์สมปองบอกขอ50-50 ได้ไหมกรรมาธิการบอกก็แล้วแต่ท่าน <laughs> อะไรประมาณนี้หน้าที่ของพวกผมหมดแล้วอันนี้ก็แล้วแต่ท่านอะไรประมาณนี้
จริงๆไม่ใช่แค่ศาสนาพุทธเองค่ะอย่างศาสนาหลายๆศาสนาก็จะชอบมองว่าเรื่องศาสนาห้ามเล่นห้ามตลก
โอ้มันมีหมด มันมีหมดมันไม่มีหรอกที่ว่าไม่เล่นน่ะมันก็ต้องมีอารมณ์ขัน คนไม่มีอารมณ์ขันนี่มันเกิดมาเครียดตายหรือว่าไง มันคนเรามันเกิดมามันต้องมีอารมณ์ขันอารมณ์ขันนี่มันสะท้อนความมีความสุขของคนถ้าเราบอกว่าทุกศาสนา มันมีเพื่อทำให้คนมีความสุขแล้วไม่คนจะมีอารมณ์ขันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความสุข ไม่ได้เลยเหรอทำไมฮะหรือว่า ขำแล้วมันทำให้อะไร ขำกับเข่งมันไปด้วยกันไม่ได้เหรอหรือว่าไงหรือว่าคือพอเข่งแล้วก็ห้ามขำ จะมาว่าก็ไม่ใช่มันมีคนพยายามบอกบิดเบือนพยายามบอกว่าอาตมาบิดเบือนคำสอนอะไรเงี้ยแล้วบอกอย่าเจอ <laughs> ฝากก่อนอย่าเจอหัวเราะกับบิดเบือนไม่เหมือนกันเราหัวเราะแล้วยังคงสาระของศาสนาไว้ได้ไหมสมมติอาตมาหัวเราะแต่สิ่งที่สอนไปพร้อมกับเสียงหัวเราะอารมณ์ขันคือถูกต้องตามหลักสอนคำสอนไม่ได้บิดเบือนสอนให้คนเห็นความทุกข์สอนให้คนหาทางดับทุกข์ซึ่งความทุกข์มันมีหลายประเภทนะไอ้ความทุกข์แบบ เบสิกก่อนขั้นเบสิกคือทำไงเครียดก็ให้คนได้ผ่อนคลายได้มาฟังธรรมะแล้วเอาไปปรับใช้ในชีวิตนี่ก็คือการสอนที่มันถูกต้องสอนให้คนพึ่งตัวเองไม่ได้ไปพึ่งสิ่งอื่นนี่ก็ถูกต้องตามคำสอน แต่ว่าถามว่าฟังไหมไม่ มันมาดูไลฟ์คนจับผิดก็ดูแต่ช่วงเสียงหัวเราะบันทึกไว้แล้วไปด่ามันกูจะฟ้องมึงเพราะมึงหัวเราะแต่มึงพูดสาระไหมมีแต่กูไม่ฟัง <laughs> อย่างนี้ก็ทำใจลำบาก
อย่างที่พระมหาไพรวัลย์บอกว่าแบบคนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้ดูอะไรที่เป็นธรรมะจริงจังศาสนาอื่นๆเองก็มีแนวโน้มว่าคนนับถือศาสนาน้อยลงอย่างนี้คิดว่า ศาสนาเองกับความสัมพันธ์ในแง่ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกับคนนะคะควรจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหน
ที่จริงศาสนาทุกยุคมันอยู่ได้เพราะว่ามันฟังเสียงคน ศาสนาพุทธอยู่ได้นอกจากมีหลักธรรมคำสอนแล้ววินัยอะไรบางอย่างก็ต้องรับฟังเสียงฆราวาสทีนี้ก็ต้องมาชั่งดูว่าเขาติมากกว่าหรือชมมากกว่า มันเป็นผลดีหรือเป็นผลลบอย่างอาจารย์พุทธาบอกว่าเวลามีปัญหานี่ให้ขึ้นชั่งก่อนแล้วดูว่าสิ่งที่ทำว่ามันมีคุณหรือมีโทษมากกว่ากัน ถ้าเห็นคุณก็ทำต่อไปแต่ปรับให้มันมีโทษน้อยที่สุด เท่านั้นเองดีแต่มาบอกว่าดีทั้งหมดมันไม่มีอยู่จริงหรอกไม่ดีทั้งหมดก็ไม่มี หยินหยางมันยังรวมอยู่ด้วยกันเลยอ่ะคนเราอ่ะมันจะไปแยกดีแยกชั่วเป๊ะๆเป็นไม้บรรทัดได้ไงอยากเกิดมาตรงเป๊ะเกิดเป็นไม้บรรทัดนะจ๊ะฝากไว้ อย่าเป็นตลับเมตรสภาพ วัดคนอื่นตลอดเลยเป๊ะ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  ไม่ได้หรอกคนเราอะ
เห็นว่าในไลฟ์ก็ทั้งพสทั้งสองก็พยายามจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมืองนะคะแต่สุดท้ายก็ยังโดนกมธ.ที่เกี่ยวกับการเมืองเรียกไปคุยเท่ากับว่าสุดท้ายแล้วศาสนาก็ยังถูกการเมืองครอบงำอยู่
ก็นั่นแหละฮะก็วันนี้ก็พูดถามในกรรมาธิการเลยอาจารย์สมปองแล้วก็ถามว่าแค่ไหนได้ไม่ได้ ถ้าชมได้ไหมยุ่งการเมืองไหมถ้าชมถือว่ายุ่งไหม ถ้าสมมติว่าพาดพิงแซวอย่างนี้ถือว่าไม่ได้ไม่เหมาะสมโดนตำหนิแล้วถ้าชมอ่ะถือว่ายุ่งการเมืองไหม สรุปก็ไม่ได้ไอ้นี่ฮะแต่ว่าอาจารย์ไพบูลย์ก็พูดดีนะอาจารย์ไพบูลย์นิติตะวันก็บอกว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเมืองที่จะพูดกับเรื่องของท่านไปอะไรไปท่านก็ไม่ได้ตำหนิแต่ว่าท่านแค่ห่วงเรื่องความเหมาะสมคือท่านก็ดีมากเป็นพุทธศาสนิกชนที่น้อมนำคำสอนของพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะฮะฝากถึงอาจารย์ไพบูลย์ถ้าดูคลิปนี้ชื่นชมนะฮะก็วันนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็ได้ไปกรรมาธิการแล้วก็ขอน้อมนำคำแนะนำไม่ใช่คำสั่งสอนขอน้อมนำคำแนะนำของ กรรมาธิการทุกท่านซึ่งก็ มีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะฮะบางทีไปนั่งก็ยังสงสัยอยู่ทำไมไม่คุยกันก่อน เพราะกรรมการเองก็ยังเสียงแตกเรื่องนี้ฉันก็ดีเป็นข้อดีว่าเนี่ยเราก็เห็นความหลากหลายว่าบางผู้ใหญ่บางท่านท่านก็โอเคเห็นด้วยผู้ใหญ่บางท่านก็บอกว่า มีข้อท้วงติงหน่อยขอให้ปรับขอให้แก้เราก็ยินดีฮะไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ซน เป็นคนน่ารัก นะฮะ
การที่กมธ.สามารถแบบว่านิมนต์พสทั้งสองไปได้ก็แปลว่าการเมืองก็ยังครอบงำกิจของสงฆ์อยู่
ก็จริงๆมันก็ถ้าโดยอำนาจที่มันไม่ได้ไงแต่ก็ยังไป แต่ถามว่า ท่านพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องของการนี้มันก็ไม่ถือเท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่ถ้าทำอะไรมากกว่านี้ก่อนก็อาจจะต้องมาตั้งคำถามกันเอ๊ะมันเกินขอบเขตอำนาจหน้าที่ไหมอะไรไหม
เห็นอันนึงที่พสพูดในไลฟ์อะค่ะแล้วแบบคนรุ่นใหม่ชอบมากเรื่องแบบความกตัญญูที่เอามาโยงกับ ธรรมะอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายคน่คอมเมนต์ว่าเฮ้ยเราไม่ได้รู้สึกว่ามีธรรมะที่
ใช
relate กับชีวิตเขามานานแล้ว
ก็คนไทยมันถูกสอนว่าเป็นเด็กต้องกตัญญูอ่ะแล้วคำว่ากตัญญูมันเท่ากับเชื่อฟังคำสั่งสอนใช่ไหม ถ้าไม่เชื่อคือมึงไม่กตัญญูเป็นลูกแม่ทำพ่อแม่สอนอะไรต้องฟังเชื่อฟัง อยากให้เรียนนู่นก็ต้องเรียนอยากให้ทำนี่ก็ต้องเรียนเหมือนลูกเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ ทั้งที่ลูกไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกมีชีวิตจิตใจลูกเป็นหน่อเนื้อเชื้อไขฉะนั้นอาตมาจึงเปลี่ยนคำเลยนะบอกว่าอกตัญญูบางครั้งอาจจะเท่ากับกตัญญูก็ได้เช่นมีโยมคนหนึ่งมาปรึกษาเนี่ย ไม่สบายใจจะส่งเงินไปบ้านแต่พ่อก็ติดเหล้าแม่ก็ติดพนันถ้าไม่ส่งเงินไปอกตัญญูไหมแต่ก็เลยบอกว่าบางครั้งก็ควรอกตัญญูเพื่อที่จะกตัญญูได้บ้างไม่ส่งเงินไปให้ท่านทำเรื่องที่มันเป็นอบายมุขแต่เก็บเงินไว้แทนที่จะเอาเงินส่งนั้นส่งไปให้หมดแล้วมันไปหมดกับอะไรเก็บไว้แล้วพอท่านเจ็บไข้ได้ป่วยค่อยรักษาท่านอะไรท่านนี่ก็กตัญญูไหม เห็นไหมนะ
อาจจะเพราะว่าพระอาจารย์มีการแบบปรับให้เข้ากับสมัยใหม่อะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะเลยทำให้ถูกเพ่งเล็ง
แน่นอน <laughs> แน่นอนแน่นอนเราไม่คือเราเป็นคนมีเหตุผลนะอาตมาเป็นคนแต่ไหนแต่ไรแล้วนะอย่างเมื่อคืนคุยกับพระอาจารย์สมปองพูดเรื่องว่า ไพวันปรับได้ไหมเราก็บอกว่าได้แต่อาจารย์ขอหน่อยว่าต้องมีเหตุผลคือคุยกับเราได้ด้วยเหตุผลแล้วเราเห็นว่าอันนี้มันสมเหตุสมผลแล้วเราจะทำแต่ถ้าให้เราเชื่อฟังแบบเชื่องเชื่อง แนะนำให้ไปสอนหมานะฮะ <laughs> เราไม่ใช่หมา เวลาฝักมือยกมือนั่นไปสอนหมาฉะนั้นจะคุยกับเราได้เรายอมยินดีรับฟังยินดีปรับแต่ต้องมีเหตุผลอยู่บนพื้นฐานอาเช่นหัวเราะมากไปเราก็ต้องทำหัวเราะมากไปจริงว่ามาอันก็เก้อกักเก้อกักไปลดหน่อยอย่างนี้ไม่มีปัญหาแต่ขอมีเหตุผลรับฟัง
แล้วหลังจากนี้จะมีทางตอบยังไงให้มัน50-50
<laughs> บอกว่าคงต้องทำเครื่องวัดแล้วแหละเอามาติดไว้เลยติดไว้ตรงไหนก็ได้ใต้จีวรหรืออะไรถ้าเวลาหัวเราะดังเกินหรืออะไรเกินขีดแล้วให้มันดังตื้อตื้อตื้อแล้วก็จะได้เบา แต่ก็จะปรับเนื้อหามากขึ้นสอดธรรมะมากขึ้นอันไหนที่เราพอเห็นได้ชัดก็จะทำเช่นเอ้ยอันนี้ไลฟ์นี้มันมีแต่เรื่องฮามากไปโจ๊กมากไปไม่มีธรรมะเลยเติมธรรมะเข้าไปให้เยอะๆ เดี๋ยวนี้มันอาจจะแบบ ถ้าเป็นกาแฟตัวนี้มันหวานไป <laughs> มันมีแต่อะไรที่มันไม่มีประโยชน์ฉะนั้นเอาเนื้อแท้ของกาแฟเข้าไปเยอะๆให้มัน balance กันพอดี 50-50 60-40
หลวงพี่จะกั้นขำได้ไหมคะ
ไม่กั้นถ้า อาจจะกลืนเสียงออกลงไปไม่กั้นกลืนเสียงไปคอลงคอไปให้เสียงมันไปดังในคอให้มันลงไปในกระเพาะไม่ต้องให้มันดังออกมาอาจารย์สมปองบอกว่าไพวันท่านนะมันออกมันหัวเราะออกแต่ผมหัวเราะเก็บโอเคอาจารย์เดี๋ยวผมหัวเราะเก็บก็ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยลำบากแค่หัวเราะยังลำบาก <laughs> ใช้ชีวิตเรื่องอื่นก็ลำบากพอแล้วจะต้องมานั่งจัดการกับวิธีหัวเราะเดี๋ยวกูจะหัวเราะยังไงให้มัน ไม่คนไม่มาว่าไม่มาอะไร
อย่างที่พระมหาไพรวัลย์เคยบอกว่าแบบเนี่ยพอพูดธรรมะปุ๊บจากคนดู 200,000 เหลือ 50,000 บ้าง
มันฟังกันหรือเปล่าแล้วไอ้คนที่ซีเรียสว่าไม่สำรวมถามมันเข้าวัดฟังธรรมกันกี่กัน เดือนหนึ่งมันเข้าวัดฟังธรรมกันกี่รอบมันก็ไม่ฟังหรอกเพียงแต่ว่าพอมีอย่างนี้ก็ไปว่าแต่ไม่เป็นไรว่าก็ว่ามาไม่เป็นไร
แปลว่าการที่จะเข้าถึงคนรุ่นใหม่หรือทำให้คนหันกลับมาสนใจศาสนามันใช้วิธีแบบเดิมๆไม่ค่อยได้แล้วหรือเปล่า
อย่าทำอะไรเดิมๆแล้วหวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง คำคมก๊อปมานะฮะช่วงคำคมก๊อปมา <laughs> อย่าหวัง อย่าหวังอย่าหวังว่าทำอะไรเดิมๆแล้วมันจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างถ้าอย่างเดิมมันไม่ work ต้องเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนวิธีการถ้าจะหวังผลที่มันดีกว่าต้องตั้งคำถามว่าทำไมวัยรุ่นถึงรู้สึกเบื่อ ทำให้รู้สึกเบื่อธรรมะมันไม่ใช่แค่ธรรมะแม้แต่การเรียนการสอนปกติของเด็กที่โรงเรียนทำไมมันบึงเบิกก็ครูมีวิธีการเดิมๆอ่ะมาถึงก็เข้มขรึมนักเรียนเปิดหนังสือไปยิ่งสอนออนไลน์มันยิ่งสบายเลย ขนาดอยู่ต่อหน้ามันยังไม่ค่อยอยากเรียนนะสอนออนไลน์มันก็ไม่ <laughs> ยิ่งมาเรียนใหญ่เลยบางทีต้องยอมวางภาพลักษณ์ลงบ้างคนมันไม่ค่อยวางภาพมาติดภาพลักษณ์เช่น เป็นพระเป็นที่เคารพนับถือต้องสำรวมวางความสำรวมลงก่อนสักหน่อยได้ปะล่ะวางมันลงสักแป๊บนึงก่อนเอาดึงคนเอาอะไรมาก่อน ให้เด็กมันหันมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันธรรมะมันมีอยู่แล้วทุกที่คนกินอะไรแบบเดิมตลอดเวลามันเอื้อมเหมือนกันธรรมะจ๋าๆมันไม่ฟังหรอก
อย่างคนบอกว่าจะให้คนแก่มาเข้าใจคนรุ่นใหม่มันยากสำหรับพระอาจารย์การแบบไปเข้าใจไอ้ภาษากระเทยอะไรทั้งอย่างยาก
มันไม่ยากหรอกถ้าคุยกัน ลดช่องว่างสิทุบกำแพงใจระหว่างกันออกเหมือนแต่มาก็มีปัญหาวัยรุ่นก็มาถามเยอะอยู่กันน่ะตายายไอ้ยายกับหลานน่ะ ก็คุยคนละภาษายายก็อยู่แบบยายหลานเคยไปโรงเรียนไงไม่ได้อยู่กับยายแต่พอต้องมาอยู่ด้วยกันเรียนออนไลน์มีปัญหาทำไมแต่มาก็แนะนำว่าไปบึ้งอ่ะไปชวนยายมึงมาเล่น TikTok ไปชวนมาให้แกแต่งตัวสวยๆทาปากให้แกเข้าผู้หญิงแก่ขนาดไหนก็ต้องรักสวยงามทาปากแล้วให้มาลองเต้น TikTok ดูแล้วก็มีหลายคลิปนะปรากฏว่าคลิปผู้สูงอายุที่มาเล่น TikTok เล่นอะไรคนชอบเข้าไปดูว่ารู้สึกว่าน่ารัก เนี่ยก็จูนเข้าหากันสิทำกิจกรรมอะไรที่ทำได้ยายก็ชวนหลานไปกินหมากบ้าง <laughs> อะไร ว่างๆอะไรอย่างเงี้ยต้องปรับเข้าหากัน
นี้มีคนถามมาว่าอย่างเรา
มีคนถามหรือว่าถามเอง
มีคนฝากมาค่ะมีคนฝากมาถามเขาอยากรู้ว่าเนี่ยถ้าเราเรียกพระอาจารย์ว่าแซลมอนแครอทอะไรเงี้ยนรกจะกินหัวเราไหม
อ๋อมีคนฝากมา อืม อืมอืม ถ้าเรียกคนอื่นไม่รับประกันแต่ถ้าเรียกอาตมาไม่เป็นอะไรเพราะอาตมาไม่ถือโดนเรียกหนักกว่านี้อีก <laughs> อันนี้น่ารักแซลมอนโอ้ยอยากเป็นแซลมอนดูน่ารักดูแบบเหลืองๆแบบส้มๆหน่อยเป็นแครอทอะไรอย่างเงี้ยเดซส้มอะไรเรียกไปเถอะอย่าเรียกถามก่อนว่าต่อให้คุณดีขนาดไหนอ่ะครูบางคนระเบียบจัดเด็กมันไม่ตั้งฉายาให้เหรอ พ้นจากการถูกตั้งฉายาไหมครูในโรงเรียนมีฉายาทุกคนฉะนั้นครูก็ต้องรู้ว่าเด็กเขาก็อยู่ช่วงวัยหนึ่งของเขาถ้าเขาเติบเขาโตเขามีวุฒิภาวะมากขึ้นเขาการที่เขาเรียกอาตมาแครอทพสหรือเรียกอาตมาว่าพส ถามว่าคำว่าเขาการแซวการล้อมันเท่ากับการไม่เคารพไหม เท่ากับการไม่นับถือไหมอาตมาว่าไม่ใช่หรอกคนเขาแยกแยะได้อย่าไปตัดสินแทนเด็กอย่าไปคิดว่าเด็กโง่โถ ร้องเก่ง
อยากถามว่ามีการพูดถึงนรกสวรรค์อะไรเงี้ยค่ะแล้วจริงๆแล้วพระอาจารย์ว่านรกสวรรค์เนี่ยมันมีจริงๆไหมหรือมันเป็นแค่คำสอนในพระไตร
อืมอืม ไม่ต้องอยากรู้เดี๋ยวตายได้รู้เอง <laughs> ไม่ต้องรีบอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะยังไม่ตาย ถ้าเดี๋ยวตายก่อนแล้วจะกลับมาบอกแต่ทีนี้คำสอนของพระเจ้าถ้าไม่ได้สอนแค่นรกที่มันอยู่ต้องรอให้ตายไปอ่ะ นรกบนดินก็มีไม่ใช่มีแต่นรกใต้ดินนรกบนดินคุณทำอะไรแล้วคุณเดือดเนื้อร้อนใจเหมือนถูกไฟเผาถูกไฟลนนั่นก็คือนรกคุณทำอะไรแล้วคุณบันเทิงทำความดีแล้วรู้สึกแช่มชื่นเวลานึกถึงนั่นคือสวรรค์แต่คนไม่สนใจสวรรค์กับนรกในแง่นี้จะไปสนใจตายไปมีนรกไหมไม่ต้องสนใจเดี๋ยวตายได้รู้เองแต่สนใจสิ่งที่มันรู้ได้ก่อนที่มันอยู่ตอนนี้ก่อนที่เป็นวิทยาศาสตร์ก่อนตายแล้วเดี๋ยวค่อยไปพิสูจน์กัน เดี๋ยวก็เจอกันที่นั่นแหละ